พยากรณ์อากาศในวันนี้นะคะ วันนี้จะเกิดฝนตกหนัก
นี่ยังไม่ถึงหน้าร้อนสักหน่อยทำไมฝนถึงได้ตกไม่ลืมหูลืมตาอย่างนี้
โชคดีที่เรากลับบ้านเร็วแล้วเนี่ยวันนี้นะเดี๋ยวเราก็เปียกโชกแน่ๆเลยบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะน่าจะหาอะไรอร่อยๆมาดื่มมากินกันหน่อยนะมันคงจะดี
อย่าหวังว่าฉันจะทำให้นะยองอามาค่อยบอกเธอก็แล้วกัน
คุณพ่อคะ
ว่าไงลูก
หนูอยากได้เสื้อกันฝนเหมือนตัวนั้นนะคะ
ฮะ ได้เลยลูกพรุ่งนี้โรงเรียนเลิกแล้วเนี่ย เราไปซื้อกันเลยนะฮะ
แม่คะเนี่ย ฝนตกหนักมากเลยแล้วค่ะ แม่มารับหนูหน่อยนะ ที่ป้ายรถเมล์นะคะแม่ เร็วๆนะคะ
คุณนา จะไปไหนครับ
อ๋อก็ไปร้านสะดวกซื้อเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะ
อ๋อไปร้านสะดวกซื้อนะอยากได้มีดโกนเนี่ย
อ๋องั้นเหรอ
ไปเลยลูกไปเลยเร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 ระวังนะระวังระวังลื่นระวังลื่นนะระวังลื่นเฮ้ย
พี่ชายพี่ชายนี่
ฮะโอ้
ไปซื้อเสื้อกันฝนให้นารินนะผมจะรออยู่ข้างนอกเนี่ย
ทำงั้นไม่ได้นะ นายทำโรคพี่หายเมื่อวานนี้ไปซื้อมาใช้เลยโถอย่าลืมสิ
ก็ได้ครับพี่แล้วก็ไปสิไป
ไปซื้อเสื้อกันฝนก่อนนะคะ
แน่นอนจ้าไปกันเถอะแล้ว
นี่รูปเธอใช่ไหม
ค่ะหนูเองค่ะคุณลุง
เธอเป็นอะไรไปอะฮะ เป็นอะไร เธอเป็นผู้ในการบริหารนะคิดยังไงถึงไปประกวดร้องเพลงแบบนี้ฮะ เธอก็รู้ว่าห้างของเราจัดงานวันและเวลาเดียวกับที่นั่นน่ะ
หนูขอโทษค่ะคุณลุง
นี่ลุง ไม่เข้าใจเลยจริง
ๆหนูขอโทษค่ะ
ช่างเถอะ ไปซะไป เฮ้ย
ประธานฮะ คือเราชักช้าอย่างนี้ไม่มีทางได้รื้อตลาดสร้างศูนย์การค้าหรอก ดูรูปพวกนี้สิฮะ งานประกวดร้องเพลงของพวกมันเนี่ย คนเยอะมากเลยนะ เอ๊ะ นี่มันแดกึนนี่นะ
ท่านครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
คุณด็อกโก ไว้คุยกันใหม่ก็แล้วกันนะครับ คุณวิยอน
ครับ
ผมให้คนไปดูนาริมเมื่อวันก่อนแต่โรงพยาบาลบอกว่านาริมออกไปแล้วเหรอ
ต้องขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้บอกให้ท่านทราบนะครับ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
อ๋อตอนนี้ เขาไปพักฟื้นที่อเมริกานะครับ
อเมริกาเหรอ
ครับ
ก็ดีนะ ไปอยู่ในที่ที่ไม่รู้จักนะจะได้ไม่เครียดเรื่องความทรงจำ <laughs> ผมว่าคุณตัดสินใจถูกแล้วล่ะ
ครับ ที่ท่านครับ
เอาละเดี๋ยว ฮัลโหล ท่านประธานชอยนะครับสบายดีหรือครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ อ๋อเลยครับครับครับ
โอ้ยูยุบ
ผมจะโทรหาคุณอยู่พอดีเลยครับ <laughs> ครับแล้วผมจะติดต่อท่านประธานไปนะครับ <laughs>
บอกผมสิว่า ทำไมถึงพานาริมมาเดินห้างไม่ได้ล่ะครับ ผมอยากรู้เหตุผลเนี่ย
ผมบอกเหตุผลจริงๆไม่ได้หรอก
ผมอยากรู้เหตุผลว่าผมรับผิดชอบครอบครัวใหม่ของเขาอยู่นะครับ
ช่วยปิดมันเป็นความลับที ผมไว้ใจคุณนะ มีเรื่องที่ต้องสะสางเกี่ยวกับการตายของคนในครอบครัวทั้งหมด ผมบอกคุณมากกว่านี้ไม่ได้ คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณด็อกโกอีกแล้วใช่ไหมตอนนี้
เขาเคยเป็นเจ้านายผม แต่ว่าตอนนี้ผมเลิกเต็มตัวแล้ว
ผมเชื่อใจคุณ ขอร้องว่าอย่าบอกคุณด็อกโกเรื่องนาริมนะครับ ให้เขารู้ไม่ได้เด็ดขาด ผมลาก่อน
ใครอ่ะ
ฉันเองค่ะหาบุกยัง
อ๋อสวัสดี
แล้วคุณอยู่ไหนคะเนี่ย
อ๋อผมเดินอยู่ในห้างซานาร่าเนี่ย
อ๋อถ้าอย่างนั้นเจอกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ มีร้านกาแฟที่ชั้นหนึ่งฉันจะรอคุณที่นั่นก็แล้วกันนะคะ
โอเค ผมกำลังจะถึงแล้วไม่จะโทรมาก็ได้
นี่ด็อกโกพูดนะ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับท่าน
ได้กึน ฉันอยากให้แกมาหาที่ออฟฟิศ เดี๋ยวนี้เลย
อ๋อครับเข้าใจแล้วครับผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เฮ้ย <laughs> นี่รูปผมเองแหละครับท่านครับ ท่าน <laughs> ไปแอบถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ไดกึน แกทำงานที่ตลาดสดมิรินาเหรอ
อ๋อเปล่าครับ ผมไม่เคยไปยุ่งที่นั่นนะ
ฉันรู้มาว่าแกหาคนไปร่วมงานประกวดร้องเพลงของที่นั่นนะ และยังทำให้ประสบความสำเร็จด้วย ทำไมฮะ
<laughs> ผมก็แค่ช่วยเหลือพวกเขานิดหน่อยเท่านั้นเองครับท่าน
บอกฉันมาตามตรง
คือ พอไปช่วยเพื่อน ที่อยู่ร่วมห้องของผมนะครับ
เพื่อนร่วมห้อง
เชิญตามสบายครับท่านครับ ขอบคุณมากครับท่าน
โทษทีนะ ไว้ไปทานข้าวด้วยกันสักวัน
ครับท่าน ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ผมเชื่อใจคุณ ให้ด็อกโกรู้เรื่องนาริไม่ได้เด็ดขาด
เพื่อนร่วมห้อง
บ้าจริง สงสัยด็อกโกจะให้ตามมาดูว่าฉันอยู่กับใคร บ้าเอ้ย พวกบ้าเนี่ย ตามไปละมันกัดไม่ปล่อยเลยนะ เอ้ยยองอา
เฮ้ย
เป็นไง มันนี่มันออกมาหาฉันเหรอเนี่ยฮะ
อุ้ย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 เฮ้ยจะบ้าเหรอ
นี่ไปเถอะนะนี่กลับบ้านกันดีกว่านะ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 
เฮ้ย นี่ กลับบ้านเหรอ
เออ
ปล่อยฉันเลยนะ
โอ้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 เดี๋ยว นี่ ไปกันก่อนเถอะนะเร็ว ขอโทษนะที่เมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านนะแม้พวกผู้ชายก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ถ้าผู้ชายกลับบ้านทุกวันแล้วก็ต้องเป็นเรื่องประหลาดแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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 
นายตายแน่เลยถึงบ้านเมื่อไหร่ตายแน่เมื่อนั้น
โอ้โอ้